นี้ไปขึ้นสู่กัณฑ์ที่สองอันมีชื่อว่าหิมพานต์ หากท่านผู้ใดเป็นเจ้าของกัณฑ์เทศน์ กัณฑ์นี้ก็ได้โปรดติดเทียนบูชาพระคาถา ในกัณฑ์ที่สองเพื่อความเป็นมงคลต่อไป กัณฑ์ที่สองนี้แม่ชีประ ประไกร กุมแก้วพร้อมคณะ เรียนเชิญแม่ชีถ้าจุดแล้วก็แล้วไปนะ ถ้ายังไม่จุดก็ไปจุดเถอะ กันนี้กล่าวถึงพระนางผุสดี ลงเกิด หลวงพ่อจะยังไม่แหล่ก่อนนะจะเล่าให้ฟังก่อน พระนางผุสดีลงเกิด พูดตามภาษาชาวบ้าน ในตระกูลของพระเจ้ามัทราช ประสูติออกมาแล้วมีพระสิริโฉมงดงามสมกับพรที่ได้ขอจากสวรรค์มา ยิ่งพระสิริโฉม ในวัย เจริญขึ้นพระนางผุสดีก็ งามมากไม่มีหญิงใดในชมพูทวีปจะงามเท่าพระนางผุสดี พระชนมายุได้สิบหกพระเจ้าสนชัยมาขอพระนางผุสดีไปอภิเษกเป็นพระราชินีร่วมครองสีพีมหานคร ต่อมาพระอินทาธิราชได้ไปเชิญสันดุสิตเทพบุตร มาเกิดกับพระนางผุสดีเกิดมาแล้วก็คือพระเวสสันดรนั่นเอง มีน้ำพระทัยเลื่อมใสในทางทานตั้งแต่ แรกประสูติแล้วจนพระชนมายุได้แปดพระชันษาก็ประกาศทานชีวิตดังอาตมาภาพได้เกริ่นไว้ในเบื้องต้นนั้นฟ้าดินสะเทือนเลือนลั่นไปทั่ว เหมือนกับเทพเจ้าเหล่าเทวาจะอนุโมทนาในการประกาศทานชีวิตของพระโพธิสัตว์ ครั้นพระชนมายุได้สิบหกหลังจากที่พระองค์ได้ทรงศึกษาศิลปศาสตร์สิบแปดประการจบสิ้นแล้ว พระเจ้าสนชัยก็ไปขอ พระนางพุทธดีเออขอพระนางมัทรี จากตระกูลศรีมัทราชมาอภิเษกกับพระเวสสันดรแล้ว ทรงมอบให้พระเวสสันดร ครองเมืองเป็นกษัตริย์แทนพระองค์ พระเวสสันดรเจ้าก็ทรงปกครองไพร่ฟ้าราษฎรด้วยทศพิธราชธรรม ทานังสีลังนั้นไม่เคยขาด ฟ้าฝนชลธาก็ตกหลากตามฤดู หมากพลูหมู่พฤกษาเข้าปลาธัญญาหาร ก็อุดมสมบูรณ์ดี แล้วต่อมาพระนางมัทรีก็ประสูติโอรสชาลี และพระธิดากัณหาตามลำดับ เป็นเหตุให้องค์พระเวสสันดรนั้นมีน้ำพระทัยเลื่อมใสในทางทานมากขึ้น พระองค์ทรงให้สร้างโรงทานครบหกแห่ง แจกแบ่งทรัพย์สินให้แก่ยาจกวณิพกกำพร้าอนาถา คนเดินทางไกล ตลอดสมณชีพราหมณ์ ชนทั้งหลายอาศัยพระบารมีของพระโพธิสัตว์เจ้า มีความสุขเกษมสารทุกทั่วหน้า แต่เมืองอีกเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองกาลิงคะ หรือกาลิงครัฐ หรือบางแห่งก็เรียกมาเป็นกาลิงคราชเลย เมืองนี้เกิดอุบาททุพิกภัยข้าวยากหมากแพง เพราะฝนแล้งติดต่อกันมาถึงเจ็ดปี พระเจ้ากาลิงคราชจึงทรงบัญชาพราหมณ์ผู้ใหญ่แปดคน ให้ไปขอช้างต้นของพระเวสสันดรมาปฏิบัติไว้ในเมืองกาลิงคราช ช้างต้น อ่านี้ก็คือช้างปัจจยนาเคนที่เกิดพร้อมวันทันคืนกับพระเวสสันดร เป็นช้างคู่พระบารมี พระเวสสันดร ตัดสินพระทัยทานช้างปัจจยนาคเนี่ยให้แก่ชาวเมืองกาลิงคราชไปเพราะทรงเมตตา อยากจะให้พวกเขาหายจากความเดือดร้อนวุ่นวายนั่นเอง แต่ว่าชาวเมืองสีพีนะไม่ไม่พอใจ ที่พระเวสสันดรทานช้างคู่บ้านคู่เมือง ไปทูลฟ้องต่อพระเจ้ากรุงสนชัยว่า พระเวสสันดรทำผิดกฎมนเทียนบาน ทานช้างคู่บ้านคู่เมือง โดยไม่ปรึกษาผู้ใด ขอให้พระองค์ทรงเนรเทศ ให้พระเวสสันดรไปอยู่ป่าเขาวงกตโน้นเถิด แล้วพระเจ้าสนชัยก็ได้ ทรงเนรเทศให้พระเวสสันดรจากนคร เพื่อไปอยู่ป่าเขาวงกต พระเวสสันดรเจ้าก็ทรงรับ ด้วยดีไม่ขัดข้องแต่ประการใด แต่ขออยู่ในพระนครสักสองวันก่อนเถอะ วันแรกจะเตรียมของทาน เพราะของนั้นมีมากสมบัติมีมากมายจะหอบหิ้วเข้าป่าก็ไม่หวาดไม่ไหว จำเป็นจะต้องทานสมบัติ ส่วนของพระองค์ให้หมดก็จึงทรงขออยู่สองวันนั่นแหละวันแรกจะเตรียมของทาน พร้อมกับไปสั่งพระนางมัทรีวันที่สองจะทานสมบัติส่วนของพระองค์ให้หมดแล้วจะไปกราบทูลลาเสด็จพ่อเสด็จแม่ครั้นถึงเช้าวันที่สามก็จะออกจากพระนครไปเมื่อพระเจ้าสนชัย ได้ ทรงอนุญาตแล้วพระเวสสันดรก็ได้ ทรงดำเนินงานของพระองค์คือให้ขุนคลังทั้งหลายขนสรรพวัตถุอันเป็นสมบัติส่วนของพระองค์มา รวมไว้ณท้องสนามหลวงเพื่อเตรียมทานในวันรุ่งขึ้น แพเรงจาราเปตวา พระองค์ก็ทรงให้บุคคลตีกลองประกาศไปทั่วพระนครน้อยใหญ่ว่าพรุ่งนี้พระเวสสันดรจะทรงบริจาคทานทรัพย์สมบัติส่วนของพระองค์ผู้ใดใครกันต้องการสมบัติของพระเวสสันดรจงมารอรับในวันรุ่งขึ้นเถิดสั่งเสร็จพระองค์ก็เสด็จไปทรงอำลาพระนางมัทรีขอให้พระนางมัทรีอยู่ในปรางกับปราสาท แต่พระนางมัทรีไม่ยอมอยู่ขอถวายชีวิต ติดตามพระองค์ไปปฏิบัติอุปถากแม้ในป่าในเขา พระนางก็จะยอมลำบากนอนกลางดินกินกลางทรายลำบากเพียงใดก็ไม่ว่า ขอเพียงได้ติดตามไปปฏิบัติอุปถากพร้อมนั้นพระนางก็ได้พรรณนาป่าหิมพานต์ถวายสมเด็จพระศดาประดุจจะหนึ่งว่าพระนางเธอนั่นได้ทัศนาการมาด้วยตาแล้วองค์พระเวสสันดรก็ได้ทรงอนุญาตให้พระนางมัทรีพร้อมชาลีและกันหาเสด็จติดตามไปด้วยก็เป็นอันจบลงซึ่งกัณฑ์หิมพานต์อันประดับประดาด้วยพระคาถาหนึ่งร้อยสามสิบสี่พระคาถา หิมวันตะวันนา นิธิตา จากนี้ขึ้นสู่กันที่สามอันมีชื่อว่า ทานกัน